วันวิสาขบูชา วันของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เริ่มต้นรับบุญใหญ่ในเช้าของวันวิสาขบูชา วันสำคัญสากลของโลก ด้วยการสร้างมหาทานบารมี ในพิธีตักบาตรแด่คณะพระภิกษุสงฆ์กว่าพันรูป เพื่อน้อมถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีกัลยาณมิตรดอกเตอร์สุภชัยศรีสุภอักษร เป็นประธานพิธีตักบาตร
อิมานิ
อิมานิ
ภัตตานิ
ภัตตานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ในภาคสายผู้มีบุญทุกเพศทุกวัยได้ร่วมกันสวดมนต์รำลึกถึงคุณของพระรัตนตรัย และยังได้กล่าวคำขอขมาต่อพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เพื่อเติมความบริสุทธิ์ของใจให้เต็มเปี่ยม ต่อจากนั้นจึงได้กลั่นกายวาจาใจให้ผ่องใส ด้วยการเจริญสมาธิภาวนารวมใจหยุดนิ่งณศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดตามหลักวิชาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
อิมานิมะยัง ภันเต
อิมานิมะยัง ภันเต
เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบนาที
ภัตตานิ
ภัตตานิ
กัลยาณมิตรบุญชัยเบญจรงคกุล
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
เป็นตัวแทนผู้มีบุญ นำกล่าวคำถวาย
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภัตตาหารเป็นสังฆทาน
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภาคบ่ายเวลา สิบสามนาฬิกาเป็นพิธีถวายบาตรแด่สามเณรผู้บวชอุทิศชีวิตณศาลาดุสิต
วันนี้เวลาที่ออกเดินทางจาก เข้าสู่พิธีการใช่ไหมคะ เณรที่ สามเณรได้บวชอุทิศชีวิตนะคะ ซึ่ง ตอนนั้นนะคะก็ มีศาสนาเรื่องที่สาธารณสุขแล้วก็ มีลูกชายคนเดียวนะคะแล้วก็ มีเรื่อง บวชไม่ทันกำหนดนะคะก็รู้สึกปลื้มมากที่
และในเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีเป็นพิธีอุปสมบทอุทิศชีวิตของสามเณรปริญญาธรรมจำนวนเก้ารูป ณ อุโบสถวัดพระธรรมกาย โดยมีพระเดชพระคุณพระธรรมกิติวงศ์ราชบัณฑิตเจ้าอาวาสวัดราชโอรสารามเป็นพระอุปัชฌาย์
ผ้าชุดสุดท้าย ที่ผู้ชายใฝ่หา ผู้ชายที่มีบุญญาจึงได้มาสวมใส่ แม้น้อยราคาแต่มีคุณค่ากว่าผ้าพื้นใดใส่แล้วโอ้ช่างสุขใจไม่มีผ้าใดจะมาเปรียบปาน
งามยิ่งดังทองห่อหุ้มกายา เครื่องหมายปัญญาของผู้เห็นภัยในสังสาร
ภาพปลอดกังวล จากเครื่องพันธนาการเป็นชุดมุ่งสู่นิพพานแดนสราญบรมสุขสันต์
เมื่อหลวงพี่แล้วหลวงพี่คิดว่า หลวงพี่จะเป็นพระในอุดมคติของพระพุทธศาสนาและอุดมคติของพระเดชพระคุณหลวงพ่อ นั่นคือที่พร้อมไปด้วยสองปอ คือปริยัติกับปฏิบัติ หลวงพี่ก็หวังว่าที่จะเรียนให้จบประโยคเก้า เมื่อเรียนแล้วหลวงพี่ก็จะหาที่ปฏิบัติ ปฏิบัติ เมื่อหลวงพี่ปฏิบัติและเรียนหลวงพี่จึงสอบปฏิเวธ เมื่อหลวงพี่สอบปฏิเวธแล้วก็สามารถที่จะสั่งสอนญาติโยม และเมื่อหลวงพี่เป็นผู้ไม่มีครูได้แล้วก็จะเป็นพุทธสอนญาติโยมแก่พระพุทธศาสนาและแก่สรรพสิ่งทั่วโลก มาถึงวันนี้หลวงพี่ก็ได้อุปสมบทแล้วก็อุทิศชีวิตให้กับพระศาสนา จึงรู้สึกว่าวันนี้เป็นวันที่สมหวังและเป็นวันที่รอคอยมานาน เป็นเวลานับสิบปี เพราะฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันที่สำคัญมากวันหนึ่ง เป็นวันที่หลวงพี่ได้รับชัยชนะ อย่างงดงาม กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ที่ให้หลวงพี่ได้อุปสมบทในวันนี้ ถ้าไม่มีพระเดชพระคุณหลวงพ่อแล้ว หลวงพี่ก็คงไม่รู้จักเป้าหมายชีวิตที่แท้จริง หลวงพ่อเป็นเหมือนแสงสว่างให้แก่พวกหลวงพี่ทั้งเก้ารูป ขอขอบพระคุณครับ
ในภาคค่ำเป็นพิธีจุดวิสาขประทีปและพิธีเวียนประทักษิณรอบมหาธรรมกายเจดีย์ภายใต้มหารัตนวิหารคตถวายเป็นพุทธบูชา โดยมีพระเดชพระคุณพระราชภาวนาวิสุทธิ์หลวงพ่อธรรมชโยเป็นประธานในพิธี
อัจฉายัง
อัจจายัง
วิสาขปุณณมี
วิสาขปุณณมี
สัมปตา
สัมปทา
วิสาขนักขเตนะ
วิสาขนาคเตนะ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมรำลึกถึง
ขอน้อมรำลึกถึง
พระผู้มีพระภาคเจ้า
พระผู้มีพระภาคเจ้า
ว่าเป็นที่พึ่ง
ว่าเป็นที่พึ่ง
ที่ระลึกอันสูงสุด
ที่ระลึกอันสูงสุด
และขอสักการะบูชา
และขอสักการะบูชา
ด้วยวิสาขประที
ด้วยวิสาขประทีป
ป กระทำประทักษิณ
กระทำประทักษิณ
รอบพระมหาเจดีย์
รอบพระมหาเจดีย์
อิติปิโส ภะคะวา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ วิชชาจรณะสัมปันโนสุขโต โลกวิทูอนุตตรโรปุริสธรรมสารติสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติสวากขาโตภะคะวะตาธัมโม
สันทิฏฐิโก อากาลิโกเอหิปัสสิโก โอปนยิโกปัจจัตตังเวทิตาโพวินยูหิติสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะติทางจัตตาริปุริสยุคานิอัตถปุริสปุคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ
วันวิสาขบูชา
อาหุนายโย
วันสำคัญของพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า
ปาหุนายโย ทักขินายโย
เป็นวันอัศจรรย์
อัญช ลิกรณิโย
ที่สร้างความปีติใจแก่เหล่าพุทธบริษัทสี่ไปทั่วโลก
อนุตต รังปุญญ เก
และจักรวาล
ตังโลกัสสติ